สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คนวันพฤหัส ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้เลือกรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำกายของคุณวันพฤหัสนะคะ ว่า หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คุณจะเจอสถานการณ์ความรักแบบไหนนะคะ อืม เครียดคิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ เนี่ย ยิ่งกลางคืนยิ่งนอนไม่หลับ เผลอสะดุ้งลุกขึ้นมาตื่นมา เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อืม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรอยู่ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ คนวันพฤหัส อืม จะได้รับโอกาสของขวัญธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ อืม อย่า อย่ามัวแต่ เบื่อหน่ายไม่ได้ดังใจ บางเวลาก็ เอ่อ ไม่ได้สนใจ มองไม่เห็นโอกาสที่เขาหยิบยื่นมาให้ เห็นไหมคะ มือที่ยื่นมาน่ะ นั่นคือโอกาสและของขวัญ เขาจะหยิบยื่นมาให้ มองให้เห็นสิ่งรอบข้างรอบกายนะคะ ว่าใครกำลังเข้ามาและเขามอบอะไรให้เรา โกรธได้เหนื่อยได้หงอยเหงาได้ เศร้าได้ แต่อย่านานนะคะ ชาววันพฤหัส ชาววันพฤหัสมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เนี่ย มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เนี่ย ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์มีสติในการขับรถด้วยนะคะ อืม จะเจอสถานการณ์เหนื่อยอึดอัดนะ อืม อาจจะเดินทางแล้วก็เหนื่อย อืม เหนื่อยที่ต้องทำโน่นทำนี่ พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ เหนื่อยท้อ ขังตัวเองไว้อะไรประมาณนี้นะ อืม รู้สึกเป็นพลังงานของคนที่เหนื่อยล้า ช่วงเวลานี้นะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะ จะมีการลุยการ take action การเดินทางทำบางสิ่งบางอย่างนะ เหมือนมีคุณ เหมือนคุณมีสิ่งที่ให้ต้องทำนะ คุณจะเหนื่อยนะ อืม เหมือนต้องได้ลุกได้ลุย ตลอดเวลามีอะไรให้ทำอ่ะ อืม แต่ยังไงก็จ้าคุณก็ มีความมั่นคง ในเรื่องของจิตใจ คนวันพฤหัสเป็นคนจิตใจดี มีเมตตาอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ผู้อื่นก็ชอบเข้าหาด้วย ชอบมาขอ ให้คุณช่วยนะ คุณวันพฤหัส อืม มีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายงาน หรือไม่ถ้าหากว่าคุณรอคอยคนทางไกล หรือว่ารอคอยใครวนกลับมา เขาจะวนกลับมานะ คนวันพฤหัส ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนเก่าๆจะวนกลับมา ในเรื่องของการงาน มีความคิดไอเดีย ริเริ่มสร้างสรรค์ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายนะ เออ เป็นคน เก่งอะฉลาด อืม เห็นไหม คุณได้พันตัว คุณได้พันธนาการตัวเองไว้อยู่อะ อึดอัดกดดันหาทางออกไม่เจอกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง บางสถานการณ์นะ ให้คุณเคลียร์ตรงนี้ออกนะคะ เดินออกมาค่ะ อืม อย่าเอาตัวเองไปผูกติดไว้กับใคร อย่าไปยึดติดกับใคร ถ้าเหนื่อยก็ออกมา เห็นไหม เหนื่อยจน ไม่รู้จะทำยังไงอะ กับเรื่องบางเรื่องเนี่ย หาทางออกไม่เจอ ปิดหูปิดตาตัวเอง พันธนาการตัวเองไว้อยู่ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เดินออกมาค่ะ ถึงเวลาคนที่ใช่เขาจะเข้ามาหาเอง เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสม อืม อย่าไปอยู่ในจุดจุดนั้น พาตัวเองออกมาได้แล้ว อืม ที่พลังงานของเด็กดื้อนะ เป็นพลังงานของความดื้อรั้นเอาแต่ใจ การบล็อกการปิดกลั้นไม่เปิดรับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อืม ดื้อรั้นลดลดตรงนี้ลงบ้างนะคะ อืม คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง หรือไม่ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณ เนี่ย คนคนนี้เขามีลูกน้องบริวาร เป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นคนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี มียศ มีตำแหน่งนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา รู้สึก เขาก็เป็นคนเงียบๆขรึมๆอ่ะ เป็นคนที่มีคนเคารพยำเกรงเยอะนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานคนคนนี้เขาจะเข้ามาช่วยคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็องค์ปู่ ปู่ท้าวเวสหรือครูครูบาอาจารย์เนี่ย ที่เป็นองค์ผู้ชายแก่ๆเนี่ย เขาคอยเคารพปกปักรัก เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่ อืม คุณจะเจอคนรักคู่รักนะ รักที่เท่าเทียมกันเนี่ย คนวันพฤหัส อืม คุณจะเจอคนรักดีไม่ดีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนของคนเก่าๆของคุณก็ได้ที่วนกลับมานะ อืม เป็นคนที่รักอิสระ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ ชอบเดินทางท่องเที่ยว เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ชอบอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง เที่ยว สนุกมีความสุขนะ หรือไม่ตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่รักอิสระ หรือถ้าเป็นคนคนรักของคุณที่เขาจะเข้ามาเนี่ยก็เขาเขามีนิสัยที่เป็นเด็กนะ เป็นคนที่รักอิสระสบายสบาย อืม เดินหันหลังให้กับอดีตไปแล้ว การทิ้งอดีต การทิ้งเรื่องราวที่ผ่านมา ความเศร้าความทุกข์ความเสียใจ คนวันพฤหัสถ้ามีเกณฑ์เดินทางอย่าเดินทางกลางคืนนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ สายตาหูตาฝ้าฟางเดี๋ยวจะเหนื่อยนะขับรถอันตรายนะคะ อืม ลืมเรื่องอดีตเรื่องความทุกข์ความเศร้าให้ได้นะ คนวันพฤหัสแปดถ้วยก็คืออดีตที่ผ่านมานะ ยังจำฝังใจอยู่ยังไม่ลืมเลย อืม แปดเหรียญ อืม การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันเหนื่อยนะ คุณเป็นคนที่ มีความอดทนนะ เป็นคนที่ รักในสิ่งที่ทำ รักในสิ่ง รักในงานที่ทำ งาน งานที่คุณทำมันออกมาดีนะ คุณเป็นคนตั้งใจขยัน แข็งแรง แล้วก็อดทนเก่ง แล้วก็แกร่งด้วยนะ อืม ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะมีความสุข พบแสงสว่างเจอทางออก เป็นเดอะซันนะคะ จะมีแสงออร่านะ คนวันพฤหัสเนี่ยเห็นไหมคะ มีความสุขมากมาย อืม อยู่กับลูกกับครอบครัว ลูกของคุณอาจจะเป็น เอ่อ เด็กที่ เป็นอภิชาตบุตรก็ได้นะ อาจจะ เอ่อ มีความสุขสนุกสนานอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้เนาะ อืม เป็นพลังงานของเด็ก ที่มีความสุขร่าเริง ลูกของคุณอาจจะเป็นอภิชาตบุตรได้นะ อืม และตัวคุณเองก็จะอยู่แบบ อย่างนี้ไปก่อน อยู่แบบโสดอะ ไม่สนใจในเรื่องของความรัก ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก ถ้าหากว่าคนเก่ากลับมา คุณก็เลือกที่จะ รักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณน่ะเป็นคนที่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ความรัก คุณอยู่ได้ คุณไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้วอ่ะ คุณมีความสุข คุณอยากไปไหนคุณก็ได้ไป อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากกินก็ได้กิน ระวังอ้วนนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัส หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ให้ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่าอะไร มีความสุขเหลือเกิน อืม มีความสุขสบายเลยละชิลๆนะคะ อืม จะมีใครเข้ามา เนี่ย จะมีใครเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะ คนวันพฤหัส เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ เข้ามาแบบช้าๆ แต่ว่ามั่นคงนะ อืม แล้วยังไง ชีวิตคุณจะหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการนะ คนวันพฤหัส จะหลุดพ้น เนี่ย หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการ อืม ชีวิต ถ้าหากว่าคุณทำเกี่ยวกับการค้าการขายกับต่างประเทศกับทางไกลเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ คุณจะเป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยม ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เป็นไพ่ที่หลุดพ้นจากบ่วงพัฒนาการ อะไรที่คุณเคยอึดอัดกดดัน เคยหาทางออกไม่เจอ เคยเหนื่อยที่พยายาม เกี่ยวกับอดีตที่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจใดๆที่คุณเคยมีนะ คุณจะหลุดพ้นแล้วนะ คุณวันคุณ คนวันพฤหัส เออดีมากไพ่โอ้โหถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาฟ้าเปิดดวงพลิกชีวิตฟื้นกลับคืนมาใหม่แล้ว เห็นไหมคะ Judgment คือ สิ้นสุดวิบากกรรม ผลกรรมอะไรที่คุณได้ได้ทำได้ได้ชดใช้มันไปหมดแล้ว ชีวิตคุณจะฟื้นกลับคืนมานะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับ ใช้ ถึงเวลาช่วงของกรรมดีแล้ว คุณจะได้ละ ชีวิตคุณจะกลับคืนมา อืม เป็นช่วงของการ save ตัวเองนะ มีพื้นที่เป็นของตัวเองไม่ให้ใคร ไม่ใครก็อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวก้าวก่ายในชีวิตของคุณมากเท่าไหร่ และเป็นช่วงของการ save เงินประหยัดเงินมากขึ้นนะ มีเงินเก็บมากขึ้น ประหยัดอดออมมากขึ้น พลังงานสี่เหรียญก็คือ อืม ช่วงของการประหยัดอดออม save ใช้จ่ายเงิน รู้จักใช้เป็นเนี่ย กินเป็นใช้เป็นประหยัดอดออมเนาะ รู้จักคุณค่าของการเงิน นะ อืม อืม มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมาย หรือว่ามีความคิดที่อยากจะได้ ในหัว แบบคิดจินตนาการเพ้อฝันโน่นนี่นั่นอยากได้ของบางสิ่งบางอย่างในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะ เออ มี แต่ก็ยังยังคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่ามันมีตัวเลือกเข้ามาในหัวเยอะแยะ อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เยอะแยะไปหมดเลยคนวันพฤหัส แต่ก็กลัวว่าเงิน <laughs> จะไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ย อืม มีการหวงแหนเงินประหยัดเงิน จะซื้อก็กระไรอยู่คิดไปคิดมาคิดหนักเนาะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาเนาะ อืม คุณรวยอยู่แล้วนี่ เป็นคน เป็นเศรษฐีเนาะ มีเงินมีทองอยู่กับนกกับหนูอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย เงินคุณมีเยอะอยู่แล้ว อืม แต่ก็ดีนะ ประหยัดใช้ เออ ใช้ คุณจะเห็นคุณค่าในการใช้จ่ายในการเงินนะ คุณจะประหยัดมากขึ้น แต่ บุญเก่าของเก่าคุณมีเยอะไง อืม คุณมีทรัพย์มีสินมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายไง เห็นไหม มีคนเข้ามาเยอะแยะเลยคนวันพฤหัสเนี่ย อันนั้นก็ธาตุดิน อันนี้ก็ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกจะเข้ามามอบความรักความ เสน่หาให้กับคุณนะ มีคนเข้ามาหลายคนเลยแหละ ทั้งคนเก่าคนใหม่ก็สองคน คนเก่าด้วย อืม ดูดีๆนะคะ เอาที่สบายใจ คบแล้วมีความสุขสบายใจ ไม่กดดันไม่อึดอัดก็เลือกคบคนนั้นค่ะ อืม ไพ่ของมหาเศรษฐีค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องห่วงหรอก คุณมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมาย บอกแล้วว่าบุญเก่าคุณเยอะ อืม คุณมีเงินมีทรัพย์สินปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ อืม มีเกณฑ์การเดินทางข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามทะเล ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะ ทะเลาะขัดแย้งกับคนรักคู่รัก หรือว่าทะเลาะกับตัวเอง คิด เอ่อ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง มีโปรเจกต์เข้ามา มีอะไรให้เลือกเข้ามา แล้วก็ลังเลสับสน ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร บางทีก็ทะเลาะขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเอง หรือไม่ก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะ ทะเลาะกับคนรอบข้างนั่นแหละค่ะ อ่า อืม มั่นคงค่ะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเงินน่ะ เงินเหรียญใหญ่ด้วยนี่ ราชินีถือเหรียญนะ อืม ไม่ต้องกังวลใดๆในเรื่องของการเงิน บอกแล้วว่าคุณเป็นเศรษฐี ผู้หญิงผู้ชายเข้ามาชมก็เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองนะ เนี่ย อย่ากังวลใดๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอใช้เห็นไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภลอยนะ มีเงินก้อนโตด้วยนะ คนวันพฤหัสเนี่ยเห็นไหม อืม มีโอกาสได้โชคลาภลอย โชคก้อนโต โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานให้หรือ อืม ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นะ คุณมีเกณฑ์ได้นะเนี่ย เงินก้อนโตเลยนะ ถ้าได้เนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม นี่คือพลังงานของชาววันพฤหัสนะ ชาววันพฤหัส หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ขอสรุปเลยนะคะว่าจะมีเรื่องให้เข้ามาคิดมาเครียดมาปวดหัวนอนไม่หลับวิตกกังวลเศร้าเสียใจใดๆเนาะ อืม กังวลในเรื่องสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อืม ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะ คุณจะได้รับชัยชนะ จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะ ชาววันพฤหัสให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะ เวลาขับรถ อืม อย่าเหงา อย่าเบื่อ อย่าเศร้า อย่านอย อืม หรืองอนใครอยู่ก็รีบหาย เดี๋ยวเขาจะมาง้อขอคืนดี จะมีโอกาสดีๆ มองให้เห็นโอกาสนั้น อืม จะเจอคนรักคู่รักคนคนนั้น เขาเป็นคนที่รักอิสระ มีหลายพลังงานเลยนะ เข้ามานะ ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ คนวันพฤหัส มีเกณฑ์ ได้เดินทาง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ชีวิตคุณจะมีความสุข จะเป็นดั่งเดอะซัน หรือว่าถ้าคุณเลือกใช้ชีวิตคนเดียว ใช้ชีวิตโสด คุณก็มีความสุขเหมือนกัน โสดมีเงินมีทอง อยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวนะ ถึงเวลาโชคชะตาฟ้าเปิด ชีวิตเปลี่ยนพลิกฟื้นนะ ระวังนะ ระวังทะเลาะกับคนรอบข้าง หรือว่าทะเลาะกับตัวเองอะ่ะ เพราะว่ามีโปรเจกต์มีอะไรเข้ามาให้ได้คิดได้เลือกได้ตัดสินใจเยอะแยะเลย หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการนะ อืม อะไรที่ติดค้างที่ยังพันธนาการไว้อยู่ คุณก็จะหลุดคุณจะออกมาได้ อืม มีเกณฑ์เดินทางนะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้โชคลาภลอยเงินทอง เงิน จากโชคจากที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่า เงินน่ะ ไม่ต้องห่วง ยังไงคุณก็มีความมั่นคงอยู่แล้วในเรื่องของการเงิน แต่มีเกณฑ์ได้เพิ่มอีกนั่นแหละ อืม จะมีคนเข้าหาคุณนะ เยอะนะ เลือกให้ดีนะคะ คนวันพฤหัสนี่คือพลังงานความรักของคนวันพฤหัสนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ